Second.
อ่ะ มันเป็นพัดลมบานมันใบบักใหญ่เลยพี่น้อง
I good if I
เป็นพัดลมใหญ่สมัยตะกี้แหม อยู่กำแพงมึงนะกำแพงเมืองแหม เมืองเก่ากำแพงเมืองเก่าแหมมึงนะ มันสิเป็นอันพัดลมใหญ่เลยพัดลมทำด้วยไม้เลยมึงนะ เอ้ยคักขนาดมึงก้อนหินบัดนี้ ทำจากสีธรรมชาติว่ามันทาสีแล้วพี่น้องเด้อมันเป็นหินของเขาเพิ่นเองเด้อนี่ เอองามงามโดยธรรมชาติว่ามีการตกแต่งสีเด้อนี่เห็นบ่ ทางกำแพง กำแพงเมืองเก่า ป้าเมืองข้างกำแพงเป็นถนนอย่างดีเด้มันต้นไม้มึงเนี่ย สะออนต้นไม้บ้านเพิ่นบ่หมู่เจ้าว่าเออ ต้นหมอกต้นไม้ ต้นไม้เก่าต้นไม้ใหญ่100 ปีพุ่นเด้อ เพิ่นน่ะก้อนหินน่ะพูดน่ะ เมืองบ้านเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าคืองามแต่ออกมาแล้วมึงเนี่ย เออเป็นตรงหน้า โอ้ยตรงต้นก้อนมึงก้อนหินเห็นบ่เลี้ยงไล่กันอยู่ตะก้อนใหญ่ๆบ้านเฮาติ เอาไปไว้หมองใดเบิดแล้วบูนี่โยกย้ายแล้วบ้านเฮาก็เป็นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มึงเนี่ย โอ้ยงามเลยพี่น้องเอ้ยเมืองโบราณว่ามันตะบ้านยายจอยงามบ้านแม่เขาแช่งามคักพี่น้องเอ้ย ยายจอยน่ะไปเว้าวากๆว่าบ้านเดี๋ยวของเก่าคักว่าซั่นว่า มาเจอบ้านเพิ่นเมืองเก่าเมืองใหญ่ของเจ้าของ เมืองบักใหญ่เลย ของข่อยมันเป็นเมืองเหมือน น้อยๆเนาะแต่ว่ามันพังนั่นแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นอนุรักษ์ไว้เสื้อนี่เพิ่นนึงเป็นเมืองเลยบัดนี้เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยบัดนี้ เออ หางงามคักกองบ้านยายจอยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ งามคักงามแน่ ปุ่นเห็นบ่ ผัดลมใหญ่เธอเลยอยู่มัน พิษแต่ว่าอากาศพี่น้องลมเป็นตาหนาย <laughs> ลมคักลมแน่ เออ นี่น้องลงละครเพิ่นไว้เขา ไปลงละครเก่าเพิ่น ปาดลงละครบักอย่างงามเลยตอนนี้ เพิ่นแสดงละคร เทอาทาเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าโรงละครเด้อ มึงพี่น้อง เก่าอีหลีดิมันธรรมดาดิเก่าแก่เด้ดิ หายก็ของยายจอยเลยพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ หายก็อยู่ห้ำบวกของยายจอยเนาะ ของยายจอยห้ำบวกยังบ่ปานนี้เลยพี่น้องเอ้ยอันนี้เมืองใหญ่อีกต่างหากเลยนี่เมืองกำแพงเพิ่นแน่พุ่น กำแพงสร้างด้วยอิฐสีหินสีแดง บัดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น เมืองโลดสถานที่เพิ่น แน่นอนคักว่า เออ มาเมืองบัดเนี่ย ป๊าดสุดยอดเลยมึงเนี่ย งามคักบ่ประตูเข้าของเพิ่น งามอีหลี งามอีหลี ข่อยว่าบ้านข่อยงาม เจอนี่งามกว่า งามกว่าบ้านข่อยอีกต่างหาก บ้านข่อยมันเป็นนี่แน่ ป๊าด สุดยอดเลย สุดยอดของความเก่าเด้พี่น้องเด้อ เก่าและใช้ประโยชน์ได้ เป็นเมืองใหญ่อีกต่างหาก กำแพงบักใหญ่แน่ กำแพงสีแดงเลย ทำด้วยหินสีแดง เห็นบ่ เอา โบราณเป็นเมืองที่ใหญ่มากเลย บัดนี้ ว่ามันมาเมืองอีหยังบัดนี้ มาคือบักค้อแท้บัดนี้พี่น้องเอ๋ย มาเมืองบักค้อ ต้นบักค้อฝรั่งตัวนี้ ต้นนี้หยังล่ะนี่ มันเป็นเม็ด อย่าบอกเด้อ เอาแม่ แม่นอีหยังนี่ คือบักค้อล่ะ แต่ว่ามันสุกแล้วนี่ ป๊าด ดกคัก โอ้ย บักลำไย แม่นอีหยังน้อบัดนี้ นี่ด้านนอก ด้านนอกของกำแพงพี่น้อง กำแพงเมือง
จักปีแล้ว
850 ปี พระท่านว่า ข่อยก็ลืม ข่อยอ่านบ่ออกพี่น้องเอ้ย ข่อยก็โพโวเพเว
เอาให้มีพิเจอร์แล้ว
850 ปีพะนะ เมืองเก่าหม่องเนี่ย
เอาไว้ให้เราก็เอาไปลงคลิปแล้วก็
พูดน่ะ ลาวอ่านภาษาอังกฤษออก ลาวอ่านภาษาอังกฤษออก แต่ว่าลาวอ่านภาษาไทยบ่ออกเด้พี่น้อง น้าข่อย เห็นบ่ ภาษาไทยอ่านบ่ออก เป็นเมืองเก่านี่ รอบกำแพงเพิ่นนี่พี่น้อง ข้างนอกจ้า ข้างนอก ข้างนอก ข้างนอกก็เป็นอิฐแดงคือกัน รอบนอกกำแพงของเมือง แต่ว่าชื่อเมืองอิหยังล่ะ
โซน
โซน ภาษาเมืองโซน ว่าซั่น โซนเนาะพี่น้อง SOL โซน นี่ งามอยู่ งามอยู่ โบราณดีๆ เด้อ 850 ปี 850 ปี ฮอดปานนี้อยู่กับบ้านเมืองยัง เฮือนซานยังดูดีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่มีคนอาศัยเด้อ แต่ว่ายังดูดีเลยล่ะ อนุรักษ์ได้ยอดเยี่ยมเลย 850 ปีนี่บ่แม่นธรรมดา